สวัสดีครับ บ่าวยาวสาวสี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวยาวมาอัปเดตนะครับ หลังจากโรงนั้นได้ล้มไปนะครับ นี่บ่าวยาวก็ได้ตีขึ้นมาใหม่ครับ สู้ครับ สู้ นี่นะครับ ตีขึ้นมาใหม่ เอา คันบ่มีโรงนั่นนี่ มันก็สิบ่มีประสบการณ์นี่พี่น้อง เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่เลยแหละครับ ขึ้นขี้มันแล้วล้มเนาะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้เป็นโรงใหม่นะครับ อันนี้ภาพโรงใหม่นะครับ ตัดภาพไปดูโรงเก่านะครับ นะครับ นี่น้อง คุณนะ นี่นะครับ บาดนี้บ่าวยาวเลยมาแก้ไขนะครับ ใส่ตีนมันนะครับ นี่ครับ ใส่ตีนมันนะครับ ใส่ตีนมัน ตีค้ำนะครับ ตีค้ำพุ้นนะครับ มาฮอดพี้นะครับ ตีค้ำพี้นะครับ ไปพุ้นนะ <laughs> บาดนี้ เฮ็ดคือนั่งร้านนะครับ คล้ายๆ กันนะครับ บาดนี้ ตีอัดตีนมันครับ เฮ็ดตีนมัน ตีกันบ่ให้มันล้มพร้อมครับ ตอนแรกบ่มีเด้ครับ เพราะว่าฝนบ่ตกนะครับพี่น้อง ตอนขุดดินก็แจ่นๆ อยู่นะครับ บาดนี้ เอ้า อยู่จั่งใดก็อยู่นะครับ พอขึ้นขี้มันนะครับ ขี้มันมันหนักนะครับ ขี้มันเป็น 3 ตันนะครับ ขี้มัน 3 ตันมันหนักบาดนี้ 3 ตันถึง 4 ตันนะครับ โรงนี่ว่ามันโรงใหญ่นะครับ ก็เลยขึ้นสีหนาๆ จักหน่อย ขึ้นไปขึ้นมาฝนตกใส่นะครับ บาดนี้ ฝนตกใส่จั่งใด โอ้ ตื่นเช้ามา บ่าวยาวกำลังสิไปหาฟืนมาอบตัวนี้นะครับ ตื่นเช้ามา โอ้ เพิ่นโทรไปบอกว่าโรงเห็ดมึงล้มแล้วว่าซั่น เอ๊ะ บ่าวยาวใจหายแวบเลยครับ เพราะว่าได้ขึ้นขี้มันแล้วเนาะ พอมาเบิ่งบัดมีม สิบ่ปลูกก็บ่ได้ ได้สั่งเสียมาแล้วนะครับ ได้สั่งหัวเสียมาแล้วนะครับ บ่าวยาวก็เลยฮึดสู้ครับ มาแก้ปัญหาใหม่บาดนี้ ตีขารัด ตีขาล่างรัดมัน บ่ให้มันจมลง บ่ให้มันยุบลงนะครับ ตีรัดเทิง ตีรัดล่าง ใส่เสาเพิ่มอีกนะครับ ตอนแรกมีสี่เสา มันเสาน้อยนะครับ เสาน้อย เสาน้อยจั่งซั้นนะครับ โอกาสมันสิยุดลงนี่ โอกาสยุดลงนี่หลายนะครับ บาดนี้บ่าวยาวเลยว่า อู้ เฮ็ดให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ แบบว่าแข็งแรงเลย เอาประสบการณ์ เฮาต้องเอามาเรียนรู้มาแก้ปัญหานะครับ บาดนี้แน่นกิ๊กพี่น้อง มันช้างขึ้น 10 ตัวพุ้น <laughs> เอา ช้างขึ้นเป็นตัว 10 ตัว ก็อยู่ได้นะครับพี่น้อง บาดนี้ เอา แน่น บาดนี้เฮ็ดคานใหม่เพิ่มเสาขึ้น เสาเป็นหกเสานะครับ จากสี่เสานะครับ เพิ่มตัวนี้มายึด เพิ่มตัวนี้มาซอยน้ำหนัก นี่นะครับ เสริมเสาใหญ่มา <laughs> เสาใหญ่พ่อเฒ่าเพิ่นก็ไปเอานี่แล้ว นี่ <laughs> นี่แหละครับ นำหัวนี่ ถอนเอาโลด จั่งค่อยหาใหม่ ว่าซั่นลาวว่า ดึกเอาบัดนี้ เอา ได้มาสี่เสา จัดไปนะครับ ได้มาสี่เสาก็เลยยองขึ้น แน่นติ๊กบาดนี้ครับ โอ้ เอา มื้อนี้ขึ้นมาโลดครับ บาดขี้มัน 4 ตัน 5 ตันก็ขึ้นได้ครับนี่ แน่นติ๊ก รับประกันคุณภาพบาดนี้ โรงนี่ แน่น บ่มีปัญหาโยก บ่มีปัญหาหยังบาดนี้ สบายบาดนี้ที่นี่ โอ้ แน่น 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 โยกบ่ติงนี่พี่น้อง บ่ติงเลยครับ แน่นติ๊ก นี่นะครับ บ่าวยาวก็ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้นั่นได้พี่น้องเอ้ย ถ้าสิบ่เฮ็ดบ่สู้มันก็สิจักจั่งใดบุ ได้ลงมือได้จั่งใดเราได้มันได้นั่นสู้จักหน่อยเราก็เลย เอา ตีใหม่นะครับ ตีมาได้สองมื้อสามมื้อแล้ว เทิงฝนตกก็ตี แดดออกก็ตีนะครับ ตีได้หน่อยแล่นเข้าฮ่ม ฝนตกตี เอา นี่นะครับ บ่าวยาวก็เลยมาอัปเดตโรงใหม่ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตีมามื้ออื่น คาดว่ามื้ออื่นก็น่าสิเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็น่าสิได้คลุมผ้านะครับ มื้ออื่น น่าสิได้ ดีบ่ดีก็อาจสิได้ขึ้นขี้มันพร้อมนะครับ เพราะว่าขี้มันนี่ก็หมักไปแล้วนะครับ ตอนแรกสิหมักในโรงนะครับ พอโรงล้ม ก็เลยมาหมักไว้ข้างนอกนะครับ มื้ออื่นก็อาจสิ 90 เปอร์เซ็นต์นะครับ อาจสิได้ขึ้นขี้มันนะครับ หรืออาจสิบ่ได้ขึ้น มาลุ้นกันนะครับ เอา บ่าวยาวก็มาอัปเดตสถานการณ์โรงใหม่ที่บ่าวยาวตีขึ้นมานะครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่กำลังใจคอมเมนต์มา โอ้ สู้ๆ เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า สู้ๆ คือกันเด้อครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวสาวสีนี่เด้อครับ คุณ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ สาวสีมันมีช่องแล้วเด้ครับ <laughs> สาวสีมัน สาวสีหันหน้ามาดู คุณนะครับ สาวสีพาเพลินมาแล้วนี่ ช่องยูทูบเพิ่น โบกมือแน่ โบกมือแน่ เพิ่นนะ <laughs> สาวสีพาเพลินนะครับ ฝากไว้ติดตามให้สาวสีเด้อครับ เอาละครับ บ่าวยาวสาวสีก็ฝากไว้ นี่นะครับ ขอบคุณการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ บ๊ายบาย